สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ บรรยากาศนะคะ นี่ก็เจ็ดโมงกว่านะคะ รถก็ได้มา ปั่นนาให้ป้าอรแล้ว ก็เป็นรถไถนานะคะ ของเพื่อนบ้านนะคะ ที่นาก็อยู่ข้างๆกันนี่นะคะ นั่นนะคะ ที่นาเขานะคะ นี่นะคะ ที่เป็นสวนยางนะคะ ที่ติดกันนะคะ ที่นาติดกันนะคะ ป้าอรก็ให้เขานะคะ มาไถให้ป้าอรนะคะ ไถแล้วก็ปั่นด้วยนะคะ วันนี้ป้าอรก็ให้เขามาปั่นให้นะคะ สองล็อกนะคะ สองล็อก นี่ก็เพิ่งล็อกแรกนะคะ ล็อกแรก เพื่อที่จะหว่านกล้านะคะ หว่านกล้า ปู่ผ่องให้ให้หว่านนะคะ ให้หว่าน สองกระสอบนะคะ กระสอบละล็อกนะคะ กล้านะคะ เป็นข้าวกลาง แล้วก็ข้าวดอนะคะ ปีกายนี่ก็หว่านตรงนี้นะคะ ตะกร้าตาเดิม ปีนี้ฝนตกดีนะคะ ดูน้ำนะคะ ดูน้ำ ก็ได้เปล่งน้ำออกอยู่นะคะ ปีนี้นะคะฝนดีนะมากๆเลยนะคะคุณ เอฟ ซี ป้าอรก็ได้ลงมือนะคะหว่านกล้านะคะพร้อมกับ ที่นานะคะข้างๆนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวป้าอรพามาดูนะคะที่นาของช่างหลอดนะคะ ช่างหลอดที่ ที่ไปทำบ้านให้ลุงเสือภาษานะคะ ตอนนี้นะคะช่างหลอดก็กำลังไถเหมือนกันนะคะกำลังไถเหมือนกัน กำลังปั่นเหมือนกันนะคะกำลังไถ เดี๋ยวป้าอรพามาดูนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นที่นะคะที่นา ติดกันนะคะติดกันกับที่นาป้าอรนะคะ มอบมอบบ่นี่ มอบให้มันเสมอกันแม่นบ่ โอ้ เป็นที่นาของช่างหลอดนะคะโน่นนะคะช่างหลอดเดี๋ยวป้าอรพามาดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ ที่นาติดกัน ดูน้ำนะคะน้ำน้ำเยอะมากเลยเพราะว่าเป็น เป็นที่นานะคะที่นา ลอกน้อยนะคะเป็นลอกเล็กๆนะคะ ถ้าเรา ทำคันแทนาเล็กๆน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะช่างหลอด กำลังคาด แต่ก่อนนะคะ ที่นาก็ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ คันแทนาเล็กๆนะคะ ก็เก็บน้ำนะคะ เก็บน้ำอยู่นะคะฝนตกมาก็ เต็มไปหมดเลยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ที่นาติดติดกันนะคะ กับที่ของป้าอรนะคะ แต่ก่อนก็ที่นาป้าอรก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ คันแทนาน้อยๆนะคะ แต่พอมา ได้หลายปีนะคะ ปู่ผ่องก็มาปรับนะคะ ปรับพื้นที่นะคะ จากจากนาสองล็อกนะคะ ก็มาทำเป็นล็อกเดียวนะคะ นี่นะคะ เป็นล็อกเดียวล็อกยาวนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าทำคันแทนาเล็กๆนะคะ น้ำก็จะเต็มนะคะ จะเต็ม ปู่ผ่องได้ปรับนะคะ ให้รถไถมาปรับพื้นที่นานะคะ ก็เป็น เป็นนา ล็อกใหญ่นะคะ ล็อกใหญ่ นี่นะคะ กว้างใหญ่นะคะ ก่อนก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ ดูคลิปป้าอรพี่สาวลุงพลก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เรียบร้อยนะคะ ล็อกหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ล็อกนี้ก็เรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นล็อกสองนะคะ ล็อกสอง ล็อกสองนะคะ เพื่อที่จะหว่านกล้านะคะ